ข่าวอะไรสักอย่าง
เริ่ม มีข่าวมา
Rolling Pony
มาเจอกันอีกครั้งนะคะในวันที่2นะคะ วันนี้นะคะเรามาเร็วมากนะคะ เนื่องจากว่า เมื่อวานมาช้ากว่าจะได้เข้างานนะคะ ก็เลยวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตอนนี้บ่ายโมงนิดหน่อยครับเพิ่งทานข้าวเที่ยงเสร็จ แล้วก็
มาเลย
ว่างๆก็เลยมาเลยนะเดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้อง
อันนี้บริเวณ
รถติด
ตรงนี้ก็คือที่จอดรถของ Big Mountain เลยนะคะ วันนี้ที่เราจอด
ที่เราอยู่ตรงนี้คือโซน
เมื่อวาน
P2
ค่ะ เมื่อวานเนี่ยเราจอดไว้ที่โรงแรมนอนชิลแล้วก็นั่งวินต่อมานะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราขับมาจอดในที่จอดรถเลย แล้วก็เดินเข้างานเลย
จอดฟรีด้วยนะเรามาเร็วหน่อยแต่ก็ยังถือว่ารถก็มาจอดกันเยอะแล้วนะไม่รู้ว่าเขาค้างกันตรงนี้เลยหรือเปล่าเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ บางคนก็กางเต็นท์อยู่ตรงนี้ก็มีค่ะ แต่เราลองไปดูภายในงานกันว่ามีของกินขายหรือยังอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้ดูรอบๆ
นี่ มี โซนเต็นท์อยู่ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไป ดูในงานกันครับ
ค่ะเจอกัน เกี่ยวอะไรกับลาเต้เนี่ย <laughs> ซื้อมาจากร้านอะไรนะคะ จานเขียวหวาน
เราไปทานร้านอาหารเที่ยงที่เขาแนะนำว่าอร่อยนะครับร้านชื่อร้านจานเขียวหวานเลยสั่งลาเต้เติมกำลังก่อนนะเพราะว่าคืนแล้วก็
หนักหน่วงอยู่
กลับ พอจะนอนก็ตี 1กว่าเหมือนกัน มีคนยังขายบัตรอยู่เลยนะ นี่จากเมื่อวานที่แบบ คนอยู่ตรงนี้เนี่ยรอเข้าตรงนี้เนี่ย
ใส่แมสใส่แมส
มหาศาลเดี๋ยวกินน้ำอยู่แป๊บนึง แต่ตอนนี้นี่แบบดูโอ้โห โล่งๆนะฮะแต่ว่าคนก็เริ่มเดินมากันแล้วแหละ ประตูเข้าทางไหนเอ่ย เรามี wristband ละ
ก็จะมีสตาฟยืนคอยนู่นนี่นั่น
โอ้นี่
มีวัดอุณหภูมิก่อนเข้าด้วยนะคะเนี่ย
เอ๊ะเข้ามาข้างใน แบบเมื่อวานนะแต่ว่าชิวกันเยอะเลยนะยิ่งมาตอนบ่ายนี่ เรียกว่าไม่ต้องต่อแถวอะไรนานเท่าไหร่เลยเยอะมากเลย โอเคเดี๋ยวจะลองดูว่า จะพอมีอะไรทำตอนนี้บ้างไหมนะครับ นี่ก็อยู่ข้างในแล้ว
กำลัง เดินชิลมันก็ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่เพราะมันร้อนสุดๆไปเลยค่ะแต่ว่า เราก็กำลังเดินชมนู่นชมนี่ไปนะคะ
ถ้าตัดแสงอาทิตย์ออกได้นี่ก็ถือว่าเป็นอากาศบรรยากาศดีมากเลยนะ
ซึ่งพื้นที่กว้างมาก ถ้าอากาศหนาวอ่ะจะฟินเลยค่ะแต่พอดีว่าร้อนตับเกือบแตก
ลมดี ตอนนี้มันยังบ่ายไงตอนนี้ก็ คนค่อนข้างโปร่งนะครับทำให้แบบว่า
เป็นคนละ feel กันเลยเนาะกับเมื่อคืนคือเมื่อคืนแบบคนแน่นมากเลยค่ะ
คนละแบบจริงอ่ะ จุดถ่ายรูปถ่ายอะไรก็แบบ สวยๆนะเรามาเก็บบรรยากาศตอนที่เมื่อวานเนาะเพราะเมื่อวานเรามาค่ำหน่อย
แล้วก็จริงๆคือถ้า
วันนี้ก็ถ่ายกันวันนี้จะสวย
ทางที่ดีนะคะก็คือถ้าไปเดินใกล้ใครก็ควรที่จะใส่แมสนะ อันนี้ก็คือ Food Festival ค่ะ
เป็นเรียกว่าลานของเป๊ปซี่นะครับผมแล้วก็เขาก็ มีรถเขาเรียกว่า truck ของ KFC นะฮะมาบริการ
ใช่ตรงนี้ก็คือมาซื้อ KFC ทานได้
เฟรนช์ฟรายต่างๆนะ
มีมุมถ่ายรูปชิคๆมาเดินตามมานี่
ไปตรงเสาวะน่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ เดินมาอยู่หน้าเวที
เวทีใหญ่ที่สุดแล้วนะ
Ferris Wheel Stage แล้วนะคะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดแล้วเมื่อวานแบบอลังมากที่พี่แคทเล่นแล้วมีพลุบุ้งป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 ุ้งแบบ
คนเป็นหมื่นอ่ะ
oh my god Amazing อ่ะเดี๋ยวหันไปให้ดูนะคะ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนนะโล่งเลย นะเพราะว่ายังไม่มี นักดนตรีมาตอนนี้นะครับ
ใช่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคนจะแน่นมากนะคะที่เวทีนี้นะ
เราไปวิ่งเล่นได้เลยนะนี่นะเฮ้ยแต่เขาเหมือนกับวางเส้นๆอะไรอย่างหนึ่ง
พื้นที่กว้างมาก เหมือนทำลู่วิ่งเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องใส่แมสก่อนนะคะถึงจะเดินเข้าไปได้นะไม่งั้นโดนเขาด่า <laughs> อันนี้นะคะเราก็เดินมาถึงอีกเวทีหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือเวทีคาวสเตทนะคะ ยังไม่มีใครเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเติมพลังกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาซื้อของกิน มื้อก่อนกลับบ้านนะครับผม
อันนี้ซื้อเบอร์เกอร์ street ใช่ไหม street burger
นี่ เป็นเบอร์เกอร์ร้านนี้นะฮะนี่สีส้มๆนี่ครับ นี่ครับกินจะหมดละ
ส่วนอันนี้เครปไส้ปูนค่ะ
ที่ร้านนี้ แล้วก็มากินเป็นรองท้องก่อนกลับแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับ ได้สั่งอะไรไส้อะไรบ้างเนี่ย
อันนี้เป็นไส้อะไรวะเซตเอค่ะ เป็นพิซซ่าเบคอนแฮมชีสผักโขมแล้วก็ ครีมชีส
โอ้เรียกว่าน่ากินสุดๆเลยนะฮะ
ราคา 160 บาทนั่นเอง
140นะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ขอตัวไปทานอาหารก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาเย็นๆแล้วนะฮะประมาณ4 โมงเย็นนะครับเราก็เตรียมตัวกลับแล้วนะครับวันนี้เราก็ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเนาะเรามาแค่แบบถ่ายรูปแล้วก็ชิมบรรยากาศเฉย
ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า Big Mountain ตอนช่วงกลางวันเป็นยังไงเนาะ
ๆ
เนื่องจากว่าบ้านอยู่ไกลเนาะคะ ก็เลยจะเดินทางกลับกันก่อนนะคะไม่อยู่จนดึกค่ะ
ใช่ครับผม แต่ก็ยังมีคนมาอยู่เรื่อยๆนะฮะตอนนี้
คนก็มาอยู่เรื่อยๆอยู่เนาะ ทุกคนที่เข้างานเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการวัดอุณหภูมิ
นี่ตรงนี้เลย
วัดอุณหภูมิทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคนที่มีเชื้อไวรัสโคโรนาไม่น่าจะเข้าผ่านมาได้นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนมี
ครับผม
ข่าวอะไรสักอย่าง
เริ่ มมีข่าวมาแต่ว่าเราก็
แต่คือกว่าจะเข้างานได้เขาก็มีจุดคัดกรองทุกอย่าง
ขอตัวกลับก่อน
มีแอลกอฮอล์ทุกอย่าง คิดว่าน่าจะปลอดภัย แต่ว่า ทุกคนในงานก็คือสวมหน้ากากกันอยู่แล้วนะคะ
ครับผม โอเคเนาะยังไงวันนี้ก็เรียกว่าทริปนี้ก็สนุกมากนะฮะ ได้ชมคอนเสิร์ตระดับประเทศนะเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
ครับผม
สำหรับใครที่เคยมานะคะ
ที่เคย
Big Mountain ปีก่อนๆเป็นยังไง หรือคนเคยมาครั้งนี้เหมือนพวกเราสนุกไหม อะไรยังไงชอบดูวงไหนเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ
ครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ